เครื่อง พี เอ พี อาร์ นะคะไว้ให้เจ้าหน้าที่เราได้ใช้ป้องกันตัวในการปฏิบัติหน้าที่นะคะสนนราคาก็ไม่ได้เบาเลย ห้าหมื่นห้าพัน บาทแพทย์หญิงนาวาแลนเนี่ยนะคะวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลปัตตานีค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสหกรณ์อิสลามอิบนูอัฟฟานนะคะที่ บริจาคเครื่อง พี เอ พี อาร์ นะคะไว้ให้เจ้าหน้าที่เราได้ใช้ป้องกันตัวในการปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่งสนนราคาก็ไม่ได้เบาเลย ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีประสิทธิภาพดีนะคะสั่งตรงมาจากอเมริกานะคะ สาม เอ็ม Jupiter นะคะหนึ่งเครื่องนะคะถือว่า ขออัลลอฮ์ตอบแทนนะคะจะจากมุลลอฮ์ค่อยเราขออัลลอฮ์ตอบแทนก็ขออัลลอฮ์ให้คุ้มครองพี่น้องในอิบนุอัฟฟานทุกคน
เริ่มต้นด้วยหัวใจที่อิคลาสต่ออัลลอฮ์
ในฐานะคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็เจอคนไข้โควิดทุกวันเกือบทุกวันนะคะก็อยากเชิญชวนพี่น้องสามจังหวัดทุกท่านมาลงทะเบียนรับวัคซีนกันเยอะๆนะคะเพราะสิ่งที่เราต้องการตรงนี้คือ herd immunity ก็คือการทำให้เกิด ภูมิคุ้มกันหมู่นะคะซึ่งเราทุกคนควรที่จะได้รับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นะคะว่าสังคมต้องการทุกคนช่วยกันนะคะเราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ ประชาชนต้องร่วมใจกับเรา
ช่วยเสริมฝันให้เป็นจริง เติมเต็มความเข้าใจ ibnu affan ทุกคนปลอดภัย
ครับวันนี้ได้มีโอกาสมา ร่วมบริจาคเครื่องวัดความดันดิจิตอลนะครับจำนวน สิบหก เครื่องแล้วก็น้ำอีก หนึ่งร้อย แพ็คนะครับโดยได้งบสนับสนุนจาก กองทุนซะกาตนะครับสำนักงานใหญ่สหกรณ์อิสลามนาฟานนะครับ
เติมเต็มความเข้าใจ ibnu affan
ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า สหกรณ์หวังนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องชาวนราธิวาสทุกท่านจะได้ก้าวผ่านวิกฤตแห่งโรค โควิด สิบเก้า นี้ ด้วยความปลอดภัย นะครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา สมทบนะครับน้ำจากสหกรณ์นะครับมอบให้กับโรงพยาบาลยุพราชนะครับอำเภอสายบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้ประสานกับคณะ ทีมงานนะครับ คุณหมอและก็ผอ.โรงพยาบาลเองนะครับก็ มารับนะครับ ทีมงานของสหกรณ์อิบนุอัฟฟานเรานะครับยอดนะครับปัจจุบันก็ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ถือโอกาสนะครับวันนี้ก็ ลงสนามนะครับมอบ น้ำนะครับให้กับโรงพยาบาลยุพราชนะครับและก็ขนมเค้กนะครับให้กับบรรดาคุณหมอนะครับก็ขอขอบคุณนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ต่ออัลลอฮ์
แพทย์หญิงภัทธิราทางรัตนสุวรรณผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีค่ะ ก็ณขณะนี้เนี่ยอำเภอสายบุรีเรามีผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะในโรงพยาบาลเองเนี่ยมีผู้ป่วยโควิดแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะคะแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยเราก็เปิดโรงพยาบาลสนามประจำอำเภอนะอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลตะลุบันค่ะซึ่ง จุได้หนึ่งร้อยสี่เตียงค่ะก็อยากจะขอความร่วมมือพวกเราทุกคนนะคะช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อย่าไปในที่ที่ มีผู้คนมากนะคะแล้วก็ใส่หน้ากากทุกครั้งที่จำเป็นที่จะต้องออกไปค่ะล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาพบปะผู้คนเนี่ยอาจจะต้องเว้นระยะห่างไว้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดเสมือนว่าแต่ละคนเนี่ย อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็เราก็จะต้อง ดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากที่สุดแม้กระทั่งในครอบครัวกันเองณขณะนี้เราพบว่าโควิดเนี่ยติดกันในครอบครัวมากที่สุดมากกว่าที่ชุมชนอื่นเนื่องจากว่าพออยู่ในครอบครัวเนี่ยเราก็ปล่อยปละละเลยในการที่จะดูแลตัวเองไม่ใส่แมสมีการพูดคุยรับประทานอาหารร่วมกันทำให้โอกาสที่จะติด มากขึ้นค่ะ